ตอบ ห้า คำถามยอดฮิตที่เกษตรกรทั่วประเทศต้องรู้ก่อนรับเงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้มาตามติดมาตรการเยียวยาเกษตรกรครอบครัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการได้รับข่าวสารดีๆในครั้งหน้า เราไปฟังรายละเอียดจากข่าวนี้กันได้เลยครับ กรณีโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่จะมีการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ให้กับเกษตรกรกว่า สิบ ล้านราย กระทรวงเกษตรตอบ ห้า คำถามยอดฮิต ลงทะเบียนเกษตรกร การตรวจสอบสิทธิ์ รับเงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ว่า รวมคำถามยอดฮิต การตรวจสอบสิทธิ์เพื่อรับเงินเยียวยาเกษตรกร ครอบครัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ดังนี้ คำถามนี้ตอบโดยดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คำถาม ใครมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทบ้าง คำตอบ เกษตรกรทุกกลุ่ม พืชประมง และปศุสัตว์ ที่ขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรกับหน่วยงานนั้นๆ และได้ปรับปรุงทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คำถามที่สอง ตอบโดยนายนราพัฒน์แก้วทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คำถาม สิ่งที่ต้องทำสำหรับเกษตรกรเพื่อได้รับสิทธิ์เงินเยียวยามีอะไรบ้าง คำตอบ เกษตรกรทุกรายให้ไปเช็ครายชื่อที่ติดประกาศของหมู่บ้าน เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หากพบรายชื่อในประกาศแล้วให้รอกระทรวงการคลังพิจารณาจ่ายเงินผ่านทางธนาคารธกส หรือธนาคารอื่นใดก็ได้ และสามารถตรวจสอบได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม คำถามที่สาม ตอบโดยนายธนาชีรวินิต เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คำถาม เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ไม่ได้แจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรจะต้องทำยังไงบ้าง คำตอบ สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้ก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และยังทำการเกษตรอยู่ แต่ไม่ได้มาปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้ทำตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ให้ไปตรวจสอบรายชื่อที่ติดประกาศภายในหมู่บ้านตามที่ตั้งแปลงปลูก สอง หากพบรายชื่อในประกาศแล้ว ขอให้รีบแจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกับผู้นำชุมชน หรืออาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรือที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูก ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คำถามที่สี่ ตอบโดยนายอลงกรณ์พลบุตร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คำถาม เกษตรกรรายใหม่ที่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรมาก่อน จะมีรายชื่อในประกาศหรือไม่ และจะต้องทำอย่างไรบ้าง คำตอบสำหรับเกษตรกรรายใหม่ที่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรมาก่อน จะไม่มีรายชื่อในประกาศ จะต้องทำตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เมื่อมีการปลูกพืชแล้ว สิบห้า วันตามเกณฑ์ ให้รีบติดต่อขึ้นทะเบียนเกษตรกร สามารถขอเอกสารทบกศูนย์หนึ่ง จากผู้นำชุมชน หรืออาสาสมัครเกษตรกรหมู่บ้าน หรือเกษตรกรอำเภอ ยื่นแบบฟอร์มทบกศูนย์หนึ่ง พร้อมแนบหลักฐานที่กำหนด ส่งให้ผู้นำชุมชน หรืออาสาสมัครเกษตรกรหมู่บ้าน หรือเกษตรอำเภอ ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากนั้นเจ้าหน้าที่จะดำเนินการลงไปตรวจสอบแปลงของท่าน และคำถามที่ ห้า หน่วยงานใดที่รับขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้บ้าง คำตอบ เกษตรกรปลูกพืช ขึ้นทะเบียนปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอ และสามารถเช็คสถานะการขึ้นทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟาร์เมอร์ ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ส่วนเกษตรกรทำประมงสามารถขึ้นทะเบียนได้ที่สำนักงานประมงอำเภอและจังหวัด สอบถามโทรศัพท์ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สี่ เก้าสี่สี่สี่ เกษตรกรเลี้ยงสัตว์ขึ้นทะเบียนได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอและจังหวัด และสามารถเช็คสถานะการขึ้นทะเบียนได้ที่ ไลน์ Official at ดี ดี แอล ดี Thailand คำแนะนำเพิ่มเติม ควรไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรทุกรอบการผลิต ทั้งนี้เกษตรกรที่ได้ปรับปรุงการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถที่จะตรวจสอบสถานะได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม โดยเกษตรกรที่ผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินเยียวยาจากธนาคารธกส และทางธนาคารอื่นๆได้ โดยจะได้รับการโอนเดือนละ ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต่อครอบครัวสำหรับการเยียวยาเกษตรกรในครั้งนี้ สามารถตรวจสอบการโอนเงินได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม เช่นเดียวกัน และนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องครอบครัวเกษตรกรคนไทยของเราทุกๆคนนะครับ อยากให้รีบตรวจสอบสถานะถึงวิธีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้เรียบร้อย เพื่อจะได้รับโอนเงินวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ให้ทันการนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารที่ดีๆในครั้งหน้า สำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ